ผมไม่เคยตรวจตาละเอียดขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> ฉะนั้นก็โอ้ตื่นเต้นมากครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตานะ เพราะว่าตาเนี่ยเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของเราเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเกกิติเชี่ยวกุลฮะ โรงพยาบาลที่นี่โอ้โหใหญ่โตมากครับสะอาดสะอ้านแล้วก็อุปกรณ์ไฮเทคมากนะฮะคือมีหลายอุปกรณ์ที่เราไม่เคยเห็นที่อื่นเลย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดวงตาจริงๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการผ่าตัดอะไรเงี้ยเรื่องของการรักษาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างรู้สึกมั่นใจรู้สึกดีใจที่ได้มาเจอโรงพยาบาลนี่ครับ จริงๆแล้วคุณหมอว่าระยะเวลาในการตรวจเยอะกว่าระยะเวลาในการผ่าตัดซะอีกนะครับ เพราะว่าจะต้องแบบได้ข้อมูลได้เยอะที่สุด แล้วก็เราจะได้รู้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับดวงตาของเราด้วย คุณหมอใจดีมากครับ แล้วคุณหมอก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องห่วงสบายมากเลย คือข้างนี้ยังมองใกล้นะ
อืมใช่
ก็เพื่อที่จะการแก้ไขครั้งนี้มันจะได้แบบเราจะไม่มีปัญหาเรื่องของการมองเห็นเรื่องของสายตาอีกต่อไปเลยครับ ก็อยากจะแนะนำนะฮะใครที่มีปัญหาสุขภาพตานะครับ เพราะว่าเป็นอวัยวะสำคัญของเราจริงนะครับ ก็ควรจะต้องตรวจกับผู้ที่เชี่ยวชาญจริงนะครับ Bangkok Eyes นะฮะก็เชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องดวงตาเลยนะครับ แนะนำนะครับ